มีเงินมีเสน่ห์นะทำไมถึงคุยกันแล้วเติมเต็มแล้วมันไม่พอเพราะว่า taste บางอย่างหรือความรู้สึกบางอย่างที่สัมพันธ์กันมันไม่ได้ เรื่องทั้งหมดที่จะเล่าเนี่ยมาจากเรื่องจริงประสบการณ์จากการดูเบอร์มือถือเบอร์มือถือนะครับมันจะมีทั้งหมด10หลักเราก็ตัด3ตัวแรกทิ้งจะมีตัวเลขอยู่ตรง7ตัวนะตำแหน่ง7ตัวเนี่ยเขาจะมีเลขซ้ำอยู่ตรงกลางคือเลข55ก็คือตำแหน่ง7ตัวท้ายเนี่ยจะมีเลข55อยู่ตรงส่วนท้ายเนี่ยน่าสนใจมากคือเบอร์เนี้ยทำให้แฟนเขาเบื่อจนขอเลิกกันหรือห่างกันจุดประสงค์เรื่องของการมาเปลี่ยนเบอร์เนี่ยเขาบอกว่าเขาเน้นเรื่องของความรักเพราะเรื่องเศรษฐกิจเขาดีคือเขาเป็นคนที่มีเบอร์มือถือที่มีเลข789แล้วก็ทำธุรกิจออกไปทางเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเรื่องการเงินไม่มีปัญหาเลยแต่เบอร์ความรักเนี่ยมันดูแล้วมันแปลกๆมีกลิ่นแปลกๆปัญหาเรื่องความรักเนี่ยมันน่าแปลกนะเบอร์มือถือคุณเนี่ยเบอร์หนึ่งก็ขึ้นต้น324อีกเบอร์หนึ่งก็ขึ้นต้น789มีเงินมีอำนาจแต่ว่าขาดเสน่ห์นะครับดุดันส่วนอีกเบอร์หนึ่งก็จะเป็น324เขาก็เลือกมาอย่างดีคือเบอร์มหาเสน่ห์เนี่ยมีอยู่เบอร์หนึ่งเบอร์ดุดันเบอร์อำนาจเบอร์หนึ่งก็น่าจะโอเคเนาะทีนี้มองตัวเลขในเชิงลึกตำแหน่งมันซ้อนทับกันพอดีแล้วระยะเวลาเลือกเบอร์เข้ามาใช้เนี่ยห่างกัน2ปีน่าจะได้กลายเป็นว่าเลือกตำแหน่งตัวเลขซ้ำกันคือตรงตำแหน่งท้ายเนี่ยเป็นเลข55เบิ้ลตรงกลางท้ายผมก็เลยทายอย่างนี้นะครับบอกว่าถ้าดูจากพลังตัวเลขความรักที่มันไม่โอเคเลิกรากันไปเนี่ยผมคิดว่าคุณเป็นคนง่ายๆทำไมถึงทำให้คนรักเบื่อเพราะว่าถ้าเราดู advance ไปขั้นนึงนะครับเบอร์ของแฟนคนรักที่ห่างกันไปเลิกกันไปเนี่ยมีเลข6หลายตัวธรรมชาติแล้วก็มี06ด้วย06คือรักซ้อนหรือถ้ารักดีๆก็จะไม่ชอบพลังแห่ง06คือรักซ้อนกฎแห่งกรรมเรื่องความรักรักจะดีก็กลายเป็นไม่ดีก็ได้คุณแฟนเนี่ยมี6ทั้งหมดประมาณ1 2 3 4ฉะนั้นเขาเป็นคนที่มีรสนิยมชอบความสนุกสนานไม่ได้ชอบอะไรน่าเบื่อเพราะว่าเขาชอบอะไรที่ตื่นเต้นกว่านี้แต่คุณเนี่ยเป็นเลขสไตล์สมถะมีเงินมีเสน่ห์นะแต่ว่าไอ้คำว่านิสัยสมถะมันผสมกันในตัวเลขโครงสร้างเลข55เบิ้ลผมเชื่อว่าทำให้บางมุมเราเป็นคนง่ายจนน่าเบื่อแล้วเจ้าตัวก็พยักหน้าบอกมันก็เป็นอย่างนั้นนะครับผมก็เป็นคนง่ายๆไม่ได้คิดอะไรซับซ้อนเลยกลายเป็นว่าครองรักกับคนนี้ได้ยากฉะนั้นการมีเลขที่เราอธิบายเพียงแค่บางส่วนมันไม่ได้ครบถ้วนทั้ง7ตัวแล้วมาสอดคล้องกับความปรารถนาและเป้าหมายเนี่ยย่อมจะกลายเป็นไม่เป็นไปตามหวังแต่ไม่ได้เรียกว่าแย่เบอร์ของเขาเขาเคยเปลี่ยนมาแล้วก่อนมาเจอผมเขาเป็นเลขที่เป็นสีเขียวทั้งหมดเดี๋ยวขึ้นตารางนะครับตัวเลขสีเขียวทั้งหมดคือปลอดภัยแต่เลขปลอดภัยใช่ว่าจะเป็นไปตามที่เราประสงค์ฉะนั้นอันนี้คือกลไกของพลังตัวเลขที่เป็นมิติที่ซ้อนขึ้นดู1เบอร์ไม่พอนี่ดู2เบอร์เนาะแล้วเข้าใจพฤติกรรมความเป็นตัวตนและผมมองไปในเรื่องของความสัมพันธ์แล้วความสัมพันธ์ก็ต้องดูว่าคนที่คุณมารักคนที่คุณมาชอบคนที่อยู่ในชีวิตคุณคนที่อยู่ข้างกายคนที่คุณสัมพันธ์ด้วยคือเบอร์ในที่นี้คือเบอร์แฟนเนี่ยอดีตคนรักเนี่ยทำไมถึงคุยกันแล้วเติมเต็มแล้วมันไม่พอเพราะว่า taste บางอย่างหรือความรู้สึกบางอย่างที่สัมพันธ์กันมันไม่ได้นะครับอันนี้จุดเล็กๆที่อยากจะแชร์ประสบการณ์